ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดาวอังคารนั้น เป็นดาวธรรมะ เป็นเจ้าการเรือนการงานของคุณ และในช่วงเดือนกันยายนนี้ จะเป็นช่วง ดาวพระอังคารนั้น จะเป็นดาวมรณะเมื่อดาวอังคาร หรือว่าดาวการงานมาเป็นดาวมรณะแบบนี้ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นคำว่า มรณะนั้นก็ไม่ได้หมายถึง หรือว่าหมายความว่ารบแต่อย่างเดียว มรณะนั้นก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ภายในเดือนกันยายนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้ จะเกี่ยวกับการงาน บางทีบางคน ทำงานอยู่ตรงนี้ก็อาจจะต้อง ย้ายไปตรงโน้น บางคนที่อยู่ตรงโน้นก็อาจจะต้องย้ายมาตอนนี้ บางท่านก็อาจจะโดนโยกย้ายในตำแหน่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงนี่เองสำหรับชาวราศีพฤษภ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นจากงานเก่า มาเป็นงานใหม่ หรือจะเริ่มโครงการใหม่ๆอาจจะได้ ได้ทำกันในช่วงนี้ ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภท่านจะทำงาน ก็ต้องรัดกุมกันหน่อย หรือว่าต้องคอยระมัดระวัง เพราะงานที่ท่านทำนั้นอาจจะผิดพลาดบ่อยครั้งมาก บางทีเหมือนกับว่าทำแล้วต้องกลับมาทำอีก แต่เราก็ต้องใช้ไหวพริบ ให้ดีหน่อย จะได้ไม่ต้องมาคอยแก้ไขกันอีก ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ ในเรื่องการเงินในช่วงนี้จะมีการเหนื่อยหน่อย ก็เพราะว่า ในเรื่องหาเงินนี่แหละ แต่ตัวเรามีเกณฑ์ที่ จะได้เงินจะได้กำไร แต่เราก็ต้องพึ่งตัวเอง เราจะไปพึ่งคนอื่นนั้น ก็ยาก ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะคุยเรื่องการเงิน ก็ได้ หรือว่าจะเจรจา แต่เราก็ต้องให้มั่นใจตัวเอง สำหรับชาวราศีพฤษภนั้นถ้ามีการเดือดร้อน ในเรื่องการเงิน ก็จะมีทางออกมีทางแก้ไข จะมีพี่มีน้องเพื่อนฝูงจะเข้ามาช่วย จัดได้ว่าในด้านการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังในการใช้จ่ายของเราบ้าง เราชาวราศีพฤษภเป็นคนใจดี อาจจะจ่ายให้กับคนใกล้ตัว บางทีก็ให้เพื่อนฝูง เอาเงินไปลงทุนก่อน บางทีให้ไปแล้วก็ไม่ได้คืน บางทีได้คืนบ้างก็ได้นิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นจะต้องคอยระมัดระวังในเรื่องการใช้เงิน ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภในด้านความรักในช่วงนี้ สำหรับท่านที่มีคู่ ช่วงนี้ต้องคอยประคับประคองกันหน่อย อย่าใช้อารมณ์ร้อน อย่าหงุดหงิด อย่าพูดจา ให้ร้ายซึ่งกันและกัน และต่อไปความรักของท่านก็จะยั่งยืนถ้าหากว่าท่านไม่พูดจาเหยียบหยามหรือว่ารังแกกัน ถ้าท่านที่ยังเป็นหนุ่มหรือว่ายังเป็นสาวในช่วงนี้ ความรักของท่านก็คงจะยังไม่ลงเอยกัน ก็ต้องอาจจะต้องดูใจกันไปก่อน ในช่วงนี้ยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องลงเอยกันได้ ทางฝ่ายหญิงก็อยู่ไกล ทางฝ่ายชายก็อยู่ไกล สรุปแล้วก็ต้องดูใจกันไปก่อนในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านที่อยู่ในราศีพฤษภทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโชคลาภ มีความสุขพ้นทุกข์ตลอดไป ท่านฟังคลิปนี้แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านฟังเสร็จแล้วก็ช่วยกรุณากดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ